ในตลอดระยะเวลาที่เนิ่นนานเนี่ยนะชั่วสี่อสงไขยแสนกัปเนี่ยเป็นการเจริญแบบนิรันตระภาวนานิรันตระก็คือนิรันดรนะนะนิรันดรแล้วว่ามันต่อเนื่องติดต่อกันจริงๆเป็นการกระทำที่ไม่ใช่ว่าโอ้ทำหยุดหยุดหย่อนหย่อนเนี่ยนะไม่ใช่หมายความว่าศึกษาธรรมะมากี่ปีแล้วบอกสี่ปีห้าปีแล้วล่ะ ก็ปีละสามชั่วโมงบ้างสี่ชั่วโมงบ้างเว้นไปสักสิบสองเดือนแล้วศึกษาอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยนะแหมอันนั้นจะ เรียกนานได้ไหมยังไงไม่หมายความว่าต่อเนื่องกันเนี่ยนะไม่เคยขาดเลยอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่านิรันตระหมายว่าเรียนต่อเนื่องสืบเนื่อง ถ้าพวกไม่นิรันตระเนี่ยข้อปฏิบัติของกิ้งก่าเคยเห็นไหมกิ้งก่ามันเป็นยังไง วิ่งไปได้สักศอกหนึ่งมันก็หยุด วิ่งไปได้วาหนึ่งก็หยุดเป็นต้นเนี่ยพวกนี้ไม่เรียกว่านิรันตระอะไรนะ หมายความว่านิรันตระก็คือต่อเนื่องไม่ขาดเลย ขณะเดียวกันเนี่ยนะ นานด้วยต่อเนื่องด้วย เลือกทำใช่ไหม เลือกเอาบางอย่างเอาเฉพาะที่ชอบ ไม่สัพพะสัมภาระภาวนาเป็นการบำเพ็ญบุญกุศลทั้งหมดเนี่ยนะ ทั้งหมดมีอะไรบ้างทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาอุปปารมีสิบปรมัตถปารมีสิบเนี่ยเอาหมดเลยไม่ใช่ว่าเลือกทำนะเรียกว่าประจวบกับอันไหนทำอันนั้นก่อน นะได้เหตุสมควรทำอะไรก็ทำอันนั้นก่อนฉะนั้นคำว่าทานศีลเนกขัมมะอันนี้เรียกว่าลำดับเทศนานะไม่ใช่ลำดับของข้อปฏิบัติข้อปฏิบัติเนี่ยได้อะไรเรียกว่าประสบกับสิ่งใดทำสิ่งนั้นก่อน เนี่ยนะ ทีนี้ทำแบบว่าทำแบบทิ้งๆขว้างๆไม่สนใจใช่ไหมไม่สักกัจจะภาวนา เป็นการกระทำการเจริญการบำเพ็ญอย่างเคารพจริงๆเพราะฉะนั้น อันนี้เรียกว่าโพธิปาจนังไอปาจนะเป็นเครื่องบ่มคำว่าบ่มนี่ก็คืออธิบายเป็นภาวนาภาวนามีสี่ประการใช่ไหมทวนอีกครั้งหนึ่ง สัพพะสัมภาระภาวนาสองนิรันตระภาวนาสามจิระกาละภาวนาสี่สัจสัจกะ เอ่อสักกัจจะภาวนาภาวนาตัวนั้นแปลว่า ภาวนาแปลว่าบ่ม มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะว่า ธรรมะที่เป็นเครื่องบ่มโพธิญาณเนี่ยนะ คำว่าบ่มโพธิญาณนั้นอ่ะ เราจะเข้าใจคำว่าบ่มเนี่ยนะ ก็คือเข้าใจคำว่าภาวนานั่นเอง คำว่าบ่มกับคำว่าภาวนาคำว่าเจริญนั้นหมายถึงสิ่งเดียวกัน การบ่มการเจริญเนี่ยนะมีอยู่สี่ประการด้วยกันข้อแรกก็คือ สัพพะสัมภาระหมายความว่าเป็นการกระทำทุกอย่างทุกประการ ข้อที่สองก็นิรันตระสืบเนื่องกันไปสามก็จิระกาละใช้เวลาที่เนิ่นนานสักกจะก็คือทำด้วยความเคารพ ทำด้วยความเคารพปัญการ